สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่งนะ บักหุ่งนี่ซื้อมาเป็นชุด ชุดละซาวบาทก็มีบักพริก ใส่ขานี่ละห้องจักหน่อยก่อน เอาเละส่ำนี้ก็พอละบักพริก ใส่ ผงชูรสอะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อบัดนี้ น้ำตาล ปลาร้าแม่เหรียญนะ โอ้ยบ่มีมีด สักครู่นะจ๊ะ เขือเทศ ตำพอกินเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ มีดก็บ่ค่อยเข้า คนบ่มักส้มปานใด ใส่บักหุ่งลงเลยเดะ จั่งสิโขลกทีเดียว พอละ อย่าด่าข้อยเด้อ ข้อยตำบ่โดนดอกพี่น้อง นะ ซิมก่อน อืม นัวแล้ว เผ็ดบักคักเลย โอ้ย แนวขวดโคกก็บ่มีเด้อบัดนี้ ลืม อืม ตาแซ่บบ่พี่น้องโรยเม็ดกระถิน มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อ มีไข่ต้มนำ ข้อยนอนหากะตื่นน่ะ ตาข้อยเลยโปจัก ไข่ต้มแซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง อืม เม็ดกระถิน อืม แซ่บบักคัก มีหอดผักคะ ตำแล้วก็กินเลยล่ะบัดนี้มัน ผักคะ คือเหี่ยวคักแท้ เหี่ยวคือข่อยแท้ อืม นัวมาก อืม